เด็กอายุ สิบแปด ตอนนั้นอ่ะมันรู้สึกว่ามันเยอะมากแล้วครับ หลังจากนั้นผมทำเพิ่มไป สาม เดือน สี่ เดือน ผมเริ่มมีแตะรายได้ถึง เจ็ดหมื่น บาท แล้วหลังจากนั้นผมทำปีนึงผมขึ้นแตะหลักแสนครับ มีรถป้ายแดงของตัวเอง ซึ่งรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากครับ ผมชื่อไพคุณไพบึกนะครับ ชื่อเล่นชื่อปังคุงครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ครับ ตอนนี้ผมเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ครับทำเกี่ยวกับภาพยนตร์ด้วยครับ โดยที่ผมเรียนไปด้วย แล้วก็มีความคิดอยากจะพัฒนาตัวเองในด้านนี้ด้วย ผมบอกเลยว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมากครับ ที่มีคุณพ่อคุณแม่นะครับทำในธุรกิจ เอ็ม เอ็ม ของ เอฟ เอส นี้ครับ โดยที่เขาก็พาเราทำก็เริ่มทำไปเรื่อยก็เริ่มเห็นการพัฒนาตัวเอง การใช้ชีวิตที่มันดีขึ้นครับ มันก็เป็นตามเป้าที่เราได้วางแผนไว้ตั้งแต่แรกว่าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ ตอนแรกเลยที่ผมเข้ามา ผมรายได้ ห้าถึงหกพัน ผมจำได้อยู่ หลังจากนั้นครับพอเริ่มทำได้ปีหนึ่งผมเริ่มขึ้นหลักแสนครับ อยากจะเชิญชวนนะครับให้มาร่วมทำด้วยกันนะครับธุรกิจ เอฟ เอส เป็นธุรกิจที่วิเศษมากๆเลยครับเป็นอาชีพอิสระที่เราสามารถทำได้โดยที่อยู่ที่บ้านก็ทำได้ หรือว่าแบ่งเวลาทำก็ทำได้ครับขนาดผมที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ยังสามารถทำสำเร็จได้เลย ผมก็เชื่อว่าคุณสามารถทำสำเร็จได้เหมือนผมครับ